ยื่นขอบำนาญชราภาพออนไลน์ได้แล้วนะครับ วันนี้ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับของประกันสังคม เดี๋ยวไปดูกันว่าทำอย่างไรนะ เพราะนั้นทุกท่านสามารถยื่นขอบำนาญชราภาพออนไลน์โดยไม่ต้องนะครับไปที่ประกันสังคมได้เลยนะครับ สะดวกรวดเร็วง่ายๆ ผู้ประกันตนสามารถยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนด้วยตนเองผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ โดยมี สี่ กรณีที่สามารถยื่นได้ กรณีชราภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบำเหน็จบำนาญ กรณีว่างงาน กรณีสงเคราะห์บุตร และกรณีคลอดบุตรนะครับ นะครับ ก็สามารถได้เลยนะ สี่ อย่างนี้นะครับ โดยวิธีการนะ วันนี้สอนละเอียดเลย เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เว็บไซต์ของประกันสังคม เข้าไปที่เข้าสู่ระบบผู้ประกันตนนะครับ หรือใครยังไม่เป็นผู้ประกันตนนะครับ เอ่อ ยังไม่มี username password ก็สามารถสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เข้ามาปุ๊บนะ กรอกเลขแบบประจำตัวประชาชนนะครับ และ password ของคุณที่คุณได้ตั้งไว้หรือเซฟเอาไว้นะครับ กดเข้าสู่ระบบ มันจะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ เลือกนะครับเมนูแรกยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนด้วยตนเองนะครับ e-self service นะครับ ปุ๊บเข้ามามันจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้จะเป็นหน้ารายละเอียดผู้ประกันตนนะครับ ว่าชื่ออะไรอะไรอะไร วันสิ้นสุดการใช้สิทธิ์อะไรนะครับ รายละเอียดต่างๆ แล้วก็สามารถดูประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ได้ด้วยนะ เวลาคุณขอรับสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลอดบุตรนะครับ หรือว่างงานนะ แล้วก็ประโยชน์การอ่าแล้วก็มีประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการนะครับ หรือ สิบสอง งวดล่าสุดนะครับ ก็สามารถดูได้ แล้วก็ประวัติการทำรายการอื่นๆ คราวนี้นะครับ ประเด็นอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ให้กดคำว่าขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม นี่ กดตรงนี้เลย อ่า กดตรงนี้ปั๊บ พอกดมาปุ๊บ มันจะมีเมนูนะครับ ให้ท่านเลือกจริงๆ ถ้าคุณมีสิทธิ์เนี่ย จะมีทั้งหมด สี่ เมนู อย่างของผมอายุยังไม่ถึง ห้าสิบห้า เพราะนั้นไอ้กรณีชราภาพมันไม่โผล่มาถูกแล้วนะครับ เพราะผมยังไม่สามารถขอได้ แต่ถ้าเกิดคุณอายุครบแล้ว อายุ ห้าสิบห้า แล้ว คุณมันจะมีเมนูขึ้นมาว่า กรณีชราภาพนะครับ หรือคุณออกจากงานแล้วจะมีเมนูว่างงานขึ้นมา อย่างของผมเนี่ยอยู่ในมาตรา สามสิบสาม อยู่นะครับ เพราะนั้นมันจะมี สอง เมนูที่ผมสามารถขอได้คือคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร เท่านั้นนะ ว่างงานกับกรณีชราภาพไม่อาจทำได้ของผมนะ เพราะอายุยังไม่ถึง แต่ถ้าคุณอายุถึงแล้ว อายุครบแล้ว มันจะมีเมนูนี้ขึ้นมา คุณก็สามารถที่จะกดนะครับ เมนู เมนูนี้นะครับ เพื่อกรอกรายละเอียดของคุณนะครับ กรอกรายละเอียดของคุณไป ใส่ข้อมูลของคุณไปใส่เลขบัญชีอะไรของคุณไปใส่พร้อมเพย์ของคุณไปนะครับเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนและเขาก็จะได้รับข้อมูลนี้ไปเห็นไหมง่ายไหมไม่จำเป็นจะต้องเดินทางนะครับไปที่สำนักงานประกันสังคมแล้วเดี๋ยวนี้อะไรอะไรผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับทำให้สะดวกรวดเร็วต่อผู้ประกันตนทุกท่านนะครับที่อาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ไม่สะดวกในการเดินทางมา สามารถทำได้นะครับเขาขอเอกสารอะไรก็แนบเอกสารให้เขาไปนะครับ ง่ายๆนิดเดียวเลยเพราะนั้น ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสี่สิทธิประโยชน์ที่คุณสามารถขอได้ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์กรณีชราภาพกรณีว่างงานกรณีสงเคราะห์บุตรและกรณีคลอดบุตรนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเมื่อคุณยื่นขอแล้วก็ เมื่อคุณยื่นขอแล้วนะครับก็รอหน่อยนะรอระยะเวลานะครับแล้วก็สามารถเข้าไปตรวจเช็คได้นะว่าสิทธิประโยชน์ไปถึงแบบไหนแล้วขั้นไหนแล้วนะครับมีรายละเอียดอย่างไร ก่อนจากกันนะครับเช็คสิทธิ์ได้ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ประกันสังคม แอท เอส เอส โอ ไทยสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้เลยเพื่อเช็คเงินสมทบชราภาพเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติเปลี่ยนโรงพยาบาลแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับที่สามารถเบิกได้นะ หน้าจะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็เช็คง่ายแล้วนะครับผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย นะครับ ง่ายๆสะดวกรวดเร็ว ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัครสมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ